วันนี้ครับผมจะไปเซอร์ไพรส์น้องครับทุกคน
นี่ไอ้เสือไม่น่าเสียว่าย่ำ ไปด้วยไอ้เสือนะไอ้เสือบ้านหรอไป
วันนี้พี่จะพาไปละไปเที่ยวหมู่บ้านช้าง 400 กว่ากิโลจะพาน้องไป
ครับ ครับ ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
ดีใจแล้วใช่ไหมเนี่ย
ดีใจครับ
<laughs> โอเคโอเค ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆ คนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมวันนี้เราอยู่ในช่วงเสือชอบช่วยครับทุกคน วันนี้ครับผมจะไปเซอร์ไพรส์น้องครับทุกคนทุกคนจำได้ไหมครับโอเล่นะครับผมตอนนี้ผมไม่ได้เจอกันหลายเดือนแล้วเนาะโอเล่ก็คือรู้จักกันในคลิปที่ว่าผมเซอร์ไพรส์เด็กที่ว่าครอบครัวไม่สมบูรณ์นะครับคือไม่ได้มีครอบครัวที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันวันนี้ครับผมจะไปเซอร์ไพรส์น้องเพราะว่าผมเคยพูดกับน้องไว้แล้วว่าเราจะพาไปเที่ยวหมู่บ้านช้างที่จังหวัดสุรินทร์ครับผมนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมฟอร์ดทีคะเจริญจังหวัดอุดรธานีครับที่ได้ให้รถสุดเท่นะครับผมแบบโคตรเท่เลยแบบดุดันเลยสำหรับพี่เสือนะผู้ชายแมนๆอย่างนี้นะแล้วก็ลุยๆนะครับวันนี้เราจะไปลุยเที่ยวกันต่างจังหวัดทั้งหมด 400 กว่าโลนะครับผมแล้วรถที่ได้มานะครับในวันนี้ก็คือ XLT 2.2 Highlander 6 AT Double Cab ครับผมทุกคนซึ่งรถคันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 889,000 บาทครับทุกคนโอ้โหโคตรคุ้มอะครับและ Ford Ranger นะครับผมมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 500,000 บาทและยังมีให้เลือกมากกว่า 20 รุ่นครับทุกคนโอ้โหไม่อยากรอช้าแล้วไปเราไปดูรถกันที่แบบจะพาน้องแบบลุยวันนี้เลยนะครับผมนะคือวันนี้แบบสบายแล้วไม่ว่าจะลุยน้ำลุยฝนลุยถนนแบบยังไงก็ช่างวันนี้สบายใช่ไหมบอย
ใช่
วันนี้เราจะไปลุยหมู่บ้านช้างครับผมทุกคนไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับว่าจะสุดเท่ขนาดไหนครับทุกคนไป เห็นไหมครับทุกคนดูโหดูรถสิครับโคตรเท่คือมันเหมาะสำหรับพี่เสือมากๆเลยในการที่เราจะไปทำคลิปสายลุยวันนี้นะครับแล้วก็ระยะทางแบบโคตรไกลเลยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่เสือจะพาดูรถเท่ขนาดไหนคือแบบมันเหมาะกับสไตล์พี่เสือมากเข้าใจปะอ่ะเดี๋ยวพี่เสือจะให้ดูภาพรถรอบๆคันครับผมอ่ะ โอเคครับทุกคนซึ่งรถคันนี้นะครับบอกเลยว่าโอ้โหเบาะนิ่มมากแล้วก็แบบข้าง
นุ่มมาก
แบบนุ่มจริงๆแล้วข้างในก็แบบหรูหรามากครับทุกคนแล้วก็คันนี้นะครับผมมีพวงมาลัยแบบ power ครับผมแล้วก็ระบบเบรกแบบ ABS แล้วก็ถุงลมนิรภัยครับทุกคนแบบทุกอย่างครบเลยครับแล้วรู้สึกแบบปลอดภัยมากแล้วพี่เสือเนี่ยขับกระบะเป็นครั้งแรกรู้สึกว่าเฮ้ย ขับโคตรง่ายแล้วแบบรู้สึกปลอดภัยมากอะทุกคนแล้วแบบระยะแบบมองภาพของเรานะครับคือแบบมันรู้สึกกว้างขวางแล้วมองทุกอย่างชัดเจนคือง่ายๆคือระบบความปลอดภัยเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยมากครับทุกคนไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วใช่ไหมครับใช่ไหมบอย
ใช่แล้ว
ยายโอเล่นั่งอยู่ยายโอเล่นั่งอยู่ไปเดี๋ยวเราไปจอดไม่มีใครรู้นะว่าพี่เสือมารถคันนี้โอเล่ก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวเราจะรีบจอดแล้วรีบลงไปในบ้านบอยแล้วให้บอยวิ่งมาตามมันนะ
เละ ไอเสือมาหาไอเสือไม่ได้เสือว่าย่ำ แล้วหัวก็ตื่นมา ไปด้วยไอเสือนะไอเสือบ้านหรอไป
โอเคทุกคนเห็นกล้องใช่ไหม
ครับ
วันนี้พี่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์วันนี้เราจะ
ไป
โอเล่อยากไปเที่ยวไหนเมื่อก่อนตอนที่เคยพาไปเที่ยวทะเลสาบทุ่งกุลาใช่ไหม
ครับ
มี2ที่นะที่โอเล่อยากไปก็คือหมู่บ้านช้างแล้วก็ทะเลสาบ
หมู่บ้านช้างครับ
วันนี้พี่จะพาไปละไปเที่ยวหมู่บ้านช้าง 400กว่ากิโลจะพาน้องไป
ครับ ครับ ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
ดีใจแล้วใช่ไหมเนี่ย
ดีใจครับ
<laughs> โอเคโอเค โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะขับรถไป400กว่าโลนะพร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมอะไร
พร้อมไปครับ
พร้อมเที่ยว
ครับ
เฮ้ยแล้วไปเจอสาวเป็นไง
ไม่
ไม่เอาละไอ้โอเคเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวหมู่บ้านช้างที่จังหวัดสุรินทร์ครับผมไปงั้นเราเตรียมตัวเดินทางเก็บไปเก็บเสื้อผ้าไป
ครับ
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเดินทางกันนะครับผมด้วย Ford Ranger ครับโอ้โหไปวันนี้ลุย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราจะออกเดินทางแล้วครับผม400กว่ากิโลครับวันนี้ไม่ว่าจะฝนตกลุยโคลนหรือว่าลุยเขาอะไรแล้วแต่วันนี้ได้หมดครับด้วย Ford Ranger ครับไปลุย
ไป เย่ ลุย
โอเคครับทุกคนซึ่งตอนนี้รู้สึกแบบอยากจะบอกอะไรทุกคนครับคือรถคันนี้เนี่ยผมชอบพวงมาลัยครับผมนะพวงมาลัยเนี่ยครับผมมี Audio Control ด้วยครับทุกคนดูแล้วก็ Ford Ranger คันนี้นะครับผมนะครับซึ่งมีระบบ Cruise Control ด้วยนะครับซึ่งปกติเนี่ยจะมีเฉพาะในรถเก๋งครับผมโหคันนี้มีให้ครับเสร็จแล้วตอนนี้นะครับบอกเลยว่าฝนกำลังตกทุกคนนะฝนกำลังตกครับทุกคนแล้วซึ่งจะมีระบบแบบ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับพอฝนตกลงมาอย่างเงี้ยใช่ไหมเดี๋ยวก็จะปัดให้เองเลยเดี๋ยวรอดูนะตอนนี้ฝนเริ่มรินแล้วครับ เห็นไหมครับทุกคนโอ้โหโคตรเจ๋งอะครับทุกคนไปงั้นเดี๋ยวเราไปเดินทางก่อนแล้วตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยพักกินข้าวกันครับทุกคนไปโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ขับมาสักพักแล้วตอนนี้เราขอพักกินข้าวก่อนไปเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวกินครับผมไป โอ้ข้าวอย่างเยอะ
เอาคืนไหม
ไม่ครับน้องผมกินเยอะ <laughs> ของบอย3ห่อโอเล่2ผมห่อเดียว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมานั่งกินข้าวหลังกระบะครับเพราะว่ามันใช้ประโยชน์ได้เยอะมากไม่ว่าจะขนของหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่แบบได้เยอะมากโอ้โหดูกว้างขวางเนาะ เฮ้ยโอเล่ขึ้น มาทุกคนนี่เป็นไง คือแบบขนของก็ได้เยอะเดี๋ยวเราก็จะมานั่งกินข้าวอะไรข้างหลังรถกันเลยเหมือนปิกนิกอะเนาะเหมือนเรามานั่งปิกนิก มีไก่เยอะมีไก่เยอะกินแบบง่ายๆหลังรถกิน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 ทุกคนมากินด้วยกันนะผมพี่น้องโอเล่บอกอีสาน ชวนคนกินเร็ว
ไม่กินของกันเด้อพี่น้องแซ่บอีหลี
<laughs> ยังแซวอีหลียังไม่กินเลย <laughs> ข้าวเหนียวผม
เฮ้ยเนี่ย
ตากล้องเริ่มไม่ไหวแล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอให้ตากล้องกินข้าวก่อนครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันครับที่
สุรินทร์
สุรินทร์ครับผมไป สวัสดีครับผมวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะครับที่เราจะเดินทางไปยังหมู่บ้านช้างครับแล้วก็ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยฝนตกประมาณ7 โมงนะครับผมก็คือตกจนตอนนี้ตอนบ่ายแล้วนะเราต้องเดินทางไปก็ค่อนข้างไกลแล้วก็ฝนด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมมีรถ Ford Ranger นะครับผม XLT 2.2 Highlander 6AT Double Cab ครับผมที่จะพาพวกเราลุยกันวันนี้ใช่ไหมเด็กๆเฮ้ยจะได้พากันไปเที่ยวแล้วครับก็คือมีสมาชิกมาเพิ่มนะครับมีใครบ้าง
ใช่ครับ มือครับ
แล้วก็
แบมครับ
บอมไปไหน
บอมนอนครับ
บอมนอนนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้เราจะลุยฝนลุยโคลนลุยทุกอย่างได้หมดครับแบบปลอดภัยหายห่วงนะครับผมแล้วพื้นที่ในรถเนี่ยยังกว้างขวางอีกต่างหากนะวันนี้ไปลุยกันเดินทางพวกเราไปเด็กๆขึ้นรถเร็วไปขึ้นไปทีละคนโอ้โหที่กว้างขวางนั่งสบายอยู่แล้วไปขึ้นไป ไป โอเคนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเด็กเราก็ต้องใส่นะครับนี่ใส่ไปเลยปลอดภัยหายห่วง
โอเคเล่ล่ะ
จะมาใส่นะครับ
โอเค ร้อน
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับผมไม่รู้มาทันหรือเปล่าเอาวันนี้เป็นไงโอเล่ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นครับ
อยากขี่ไหมช้าง
อยากครับ
อยากขี่ใช่ไหมไม่ถามขี่ไหมขี่ไหม
ขี่ครับ
ไม่มีคนพาขี่นะขี่เองคนเดียวบังคับเอง โอเคงั้นเดี๋ยวรีบไปข้างในดีกว่าเนาะไปทุกคน
ช้างน้อย มาม่าช้างน้อย
จับช้างได้ไหมครับ จับดูดิเล่ไปจับดูดิ ช้างเต้นช้างเต้นด้วย ดึงดึงดึง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถามพนักงานเนี่ยเนาะไม่ใช่พนักงานคนเลี้ยงช้างว่าแบบขอขี่ได้ไหมเดี๋ยวลุมลงไปเลยไม่ใช่ <laughs> ไปวะอันนี้เราจะนั่งช้างนะครับตากล้องนั่งไหม
ไม่นั่ง
นั่งดิ
โอ้ย
ต้องนั่งคนละตัวเหรอครับหรือว่ายังไง
ก็ ผู้ใหญ่หนึ่งเด็กสองได้
อ๋อผู้ใหญ่หนึ่งเด็กสองได้ผู้ใหญ่สองครับเด็กสาม ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปขึ้นช้างครับผมไปโอเล่ไป เฮ้ย
นั่งกับพี่เสือ
นั่งยังไงครับพี่ผู้ใหญ่กลางป่ะครับ
คุณยายนั่งกลางดิ้น
ไปก่อนหนึ่งคนโอเล่ ผมไม่เคยนั่งเลยเนี่ย <laughs> ตอนนี้เราอยู่หลังช้างแล้วครับ อุ้ยโทษครับ มาแล้วทุกคนโอ้โห นี่คืออยู่บนหลังช้างนะครับเนี่ย นี่ครับพี่ บังคับยากไหมครับ
ยากเลย
อันนี้คือพี่แบบตั้งแต่เด็กเลยป่ะครับแบบเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลย
ไม่ครับ
โอ้
คือเลยดูเต้นอยู่เหมือนกัน
มันเต้นยังไม่หยุดเลย
เป็นไงโอเล่ ช้างนี่มีแบบระบบเบรกไหมครับตากล้องอยู่นู่นกึ่งคนครับทุกคน <laughs> โอเล่รู้สึกจะมีความสุขนะถอดแม่ก็ได้ถอดแม่ก็ได้ปกตินี่เขามาที่นี่มีอะไรบ้างครับ
ตัวสั่งครับจุดชมวิวอยู่ผม
อ๋อ
โอ้โหตรงนู้น
ลานอยู่นี่ครับ
ครับ
ขับรถเขาไปเบื้องไหน
อ๋อครับต้องขับรถเข้าไปใช่ไหมครับ
ครับขับรถเขาไปจอดตอนเขาเดินไปเบื้องไกลครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดชมวิว
ครับ
เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลัง <laughs> ข้างหลังเป็นไงบ้าง <laughs> เมื่อกี้บอยบอกจะไม่ขึ้นเลยนะครับ อ๋อนี่คือลานแสดงช้างนะครับ เรามาไม่ทันแสดง
มันบ่หนัก มันบ่หนักบ่วะ
อันนี้ก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับที่อยากให้หลายๆคนได้มาเนาะ
วิ่งสุรินทร์ ครับ
อยากได้ให้ลองมานะครับปกติมีแสดงวันหนึ่งรอบไหนบ้างครับพี่
รอบเช้า11 โมงครับรอบบ่ายกับบ่าย 2ครับ
รอบเช้าก็ 11 โมงเช้านะครับรอบบ่ายก็บ่าย 2 โมง แต่ว่าเรามาไกลไงไม่ทัน <laughs> เฮ้ยมีลูกช้างด้วย นี่
นี่ไง
อันนี้คือเขาอยู่กับแม่เขา ช้างน้อย ช้างน้อยเหมือนโอเล่เลยช้างน้อย <laughs> ผมไม่เคยนั่งช้างมาเลยนะครับโอเล่เคยนั่งไหม
ไม่ครับ
นี่ครั้งแรกเหรอ
ครับครั้งแรกเหมือนกัน
เหมือนไง
ครั้งแรกเหมือนกันครับ
โอ้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับเป็นหอคอยนะสวยมากเลยผมเห็นในรูปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูของจริงกันวันนี้โอ้สร้างเป็นเหมือนแบบเนี่ยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้ดูนะครับเป็นเหมือนแบบโบราณ
อันนั้นอะไรนะพี่
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวพี่เสือจะพาน้องๆให้อาหารช้างนะมาถึงนี่ไม่ให้ก็ไม่ได้แล้ว <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวจะให้บอยลองด้วย <laughs> อ่ะโอเล่
อุ้ย
อ่ะตัวนี้ชื่อน้องแป้งอันนี้ตัวนี้ชื่ออะไรครับ ชื่อกาลีน่าโอ้โห เล่นเกมหรือเปล่าครับเจ้าของ <laughs> ชื่อกาลีน่าด้วยกาลีน่าครับน้องกาลีน่าโอ้โหกาลีน่าเชลป่ะครับ <laughs> เอ้ยตกใจเย็นใจเย็น ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยไหนไหน อุ้ย อ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ให้อาหารช้างเสร็จแล้วนะครับเราจะไปดูหอคอย
ข้างในหอคอย
แล้วเราต้องขับรถเข้าไปโอเคไปงั้นเดี๋ยวไปหอคอยต่อแล้วกัน โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงหออะไร
หอคอย
หอคอยแล้วครับผมตื่นเต้น
จุดชมวิว
ตื่นเต้นมากคือจะได้ขึ้นเป็นครั้งแรกในชีวิตกันใช่ไหมไม่เคยมาทุกคนดูสูงมากนะ
ใช่ครับ
โคตรสูงอ่ะสูงกว่าผม1 เซนเอาไม่ใช่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันแล้วเข้าไปข้างในดีกว่าครับทุกคนไปเอาไหมเอาเล่นนั่งไหม
ไม่เฮ้ย
เอาไหมเอาไหม เอาดีกว่าเอาดีกว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะให้โอเล่ไปนั่ง โอเล่ไปนั่งช้างไงโหไม่กลัวเลยครับ <laughs> สุดยอด โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะให้น้องนั่งดู สั่นนะไหมสั่น ไว้เอาด้วยไหมไม่ได้ช้างงวงหัก
โทษนะครับขยับขึ้นไป เย้
เฮ้ย
ยอด
สุดยอดโอ้เดี๋ยวพี่ถ่าย เดี๋ยวถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้
มาถึงหมู่บ้านช้างครับ
ถ่ายรูปให้
เมย์
เดี๋ยวเลย
เมย์ใส่เกียร์ถอยเมย์
โอเค
ถ่ายตรงนี้ไปตรงนี้
โอเล่รู้สึกไงทำไม
เมย์หันหน้ามา เมย์หันหน้ามาเอา มองกล้องเมย์
เอ้
มา
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมต้องจับมือซ้ายใช่ไหมครับซ้ายถูกละ
ครับผมเยี่ยม ลงไหมครับตอนนี้ตื่นเต้นมากครับ กำลังนั่งโมเมครับ
อันนี้น้องโมเมนะครับผม
มีช่องด้วยโมเมนะครับ บุญสู้นะครับขยับขึ้นไปครับ
โอเค
เยี่ยม
เอ้ยทุกคน
โมเมอิเลฟเว่นสุรินทร์นะครับ
โมเมเป็นช่อง YouTube ใช่ไหมครับ
ใช่ครับช่อง YouTube บุญชู
ก็ไปติดตามกันด้วยนะครับทุกคน
พี่จับเชือกด้วยครับเน้นความปลอดภัยเยี่ยมมาก
โอเคครับผมไอ้ทรงผมได้ไหมเนี่ยหล่อยัง
ยอดครับ สูงแบบตื่นเต้นนะครับ
เอ้ย
ตื่นเต้นนะครับ
ทุกคน
โอ
โอเค้ ครับติดตามช่องน้องได้ที่ไหนครับ
ครับผมขอบคุณครับ โมเมอีเลฟเว่นสุรินทร์ครับ
โอเคครับผม
แล้วจะเห็นความน่ารักของโมเมครับ
โอเคครับครับ
ขอบคุณครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปหอคอยนะครับว่าจะเป็นยังไงไป เลยดูตากล้องนะครับโอ้สุดยอดมากการทำงาน เดี๋ยวพี่เสือจะถ่ายรูป ข้างนอกให้ดูด้วยนะครับ ข้างในค่อนข้างสวยเนาะทำได้สวยจริงอ่ะเดี๋ยวจะพยายามเก็บภาพให้ได้เยอะๆนะครับผมแล้วก็เรามาถึงนี้เราก็ต้องถ่ายรูปกันเดี๋ยวถามก่อนเมื่อกี้นั่งช้างรู้สึกไง
เดี๋ยวครับ
เสียวเหรอ
ครับ
เสียวอะไร
เดี๋ยวจบ
แต่ผมไม่เสียวเลยนะเมื่อกี้ไม่ตกใจอะไรเลยไม่ตกใจเลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูว่ามันสวยขนาดไหนโอเคไหมแล้วจะเก็บภาพให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงแล้วขึ้นไปสูงมองลงมาเนี่ยจะเป็นยังไงปะงั้นเราไป
ไปกันเลย
ชั้นสุดท้ายกันเลยดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่สุดท้ายแล้วนะครับเขาจะทำเป็นเหมือนน่าจะเป็นเหมือนที่นั่งอ่ะเป็นแบบสไตล์เก่าๆเนาะสไตล์เก่าๆแบบสวยงามมากทุกคนเหมาะสำหรับถ่ายรูปแต่ผมไม่รู้ว่าอนาคตตรงนี้จะใช้ไว้ทำอะไรนะ ยังไม่รู้เดี๋ยวจะเก็บภาพให้ดูแล้วกันไปเดี๋ยวไปดูกัน ก็จะเป็นเหมือนแบบที่เอาไว้คนนั่งจะมีช้างมาแสดงตรงนี้ป่ะไม่มีนะครับตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับทุกคนแต่ว่าก็สวยมากเลยเนาะเขาน่าจะตั้งใจทำให้เป็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่เสือจะเก็บภาพให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เที่ยวกันนานพอสมควรแล้วนะครับหลายๆที่นะครับเป็นไงโอเล่
สนุกครับ
สนุกนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเราก็มาซื้อลูกชิ้นกินกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับอุดรนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมฟอร์ดทีคะเจริญอุดรธานีนะครับผมต้องขอขอบคุณที่ให้รถเรามาลุยขนาดนี้นะครับแล้วก็ขับระยะทางไกลขนาดนี้แล้วก็ปลอดภัยขนาดนี้ครับผมทุกคนไปวันนี้เราต้องกลับแล้วครับสวัสดีครับ เอายืนเฉย
หลังมาหลังมาแล้วหลังมาแล้ว
เฮ้ยพี่
ค่อยๆหลบ
เฮ้ยพวกเด็กคนนี้ไม่เข้าใคร ช้างเต้นช้างเต้นด้วย